สวัสดีครับ ห่างหายไปนานมากเลยนะครับ เกี่ยวกับไกด์นินจา เอ เอ นะครับ ก็เพิ่งจะได้มีเวลากลับมาทำนะครับ ประจำวันที่ สิบสอง กรกฎาคมครับ สองห้าหกหก นะครับว่าปัจจุบันนี้นินจา เอ เอ นี่เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผมก็เพิ่งได้ได้กลับมาเล่นนินจา เอ เอ นะครับว่าเป็นยังไงมั่ง เดี๋ยวคราวนี้มาดูกันก่อนเลยครับว่าปัจจุบันนี้ของสวมใส่ skill อะไรพวกนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู skill กันก่อนเลยนะครับ ว่ามี skill อะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะฮะ อ่า skill พวกนี้โฟโซอะไรพวกนี้ก็ Shadow Leap อะไรก็เหมือนเดิมนะครับ จะมีที่เป็น skill อัปเดตใหม่ก็จะเป็นนี่ครับ Ninjutsu Thousand Shadow นะฮะ แต่ก่อนนี่เวลาเราจะใช้งานเราต้องกด skill แล้วก็ติดลายนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ต้องแล้วครับเกมอัปเดตแล้วครับทำให้นินจา เอ นี้เล่นง่ายขึ้นนะครับ โดยตัว skill นี้ครับจะเป็น passive นะครับ นี่ครับอัพตัวนี้ฮะ Hidden Shadow ครับ ถ้าอัพ skill ตัวนี้นะฮะ เวลาเราโจมตีปกตินะครับ ก็จะมีร่างเงาออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็เงื่อนไขก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเรามี rune สามแถว ร่างเงาก็จะออกมาทั้งหมด สอง ตัว แต่ถ้ามี rune ไม่ครบ สาม แถวร่างเงาก็จะออกมาแค่ตัวเดียวนะครับ เอ่อ skill นี้ก็ช่วยได้มากเลยครับ แต่เรื่อง damage ก็ยังหวังพึ่ง damage จากร่างเงาไม่ได้ครับ แต่ก็มีความน่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ แล้วก็ skill ตัวนี้ครับ อ่า Cross Slash นะครับ โดยอาวุธขั้นห้าที่ปรับมาใหม่นะครับ ก็เมื่อโจมตีปกติก็มีโอกาสออก skill Cross Slash ได้เลยนะฮะ โดยที่ไม่ต้องกดใช้ครับ เป็น passive เลยนะฮะ ก็ถือว่าช่วยได้เยอะครับ ช่วยได้เยอะ ก็จะมี สอง skill นี้นะครับที่อัปเดตขึ้นมาก็ถือว่าเพิ่มลูกเล่นให้นินจา เอ มากขึ้นพอสมควรนะครับ ส่วนสล็อตการวาง skill ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ อ่า auto skill แล้วก็โจมตีปกติแล้วก็ skill Shadow Heart เหมือนเดิมนะครับ นอกนั้นก็ไม่ได้มีอัปเดตอะไรมาก อ่า มี skill นี้ครับ ก็จะมี อ่า ใช่หรือเปล่าเอ่ย อ่า ใช่ครับ น่าเป็น skill นี้แหละฮะ ก็จากที่เพิ่ม เพิ่มค่า pen เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะครับ ขออนุญาตเช็คก่อน น่าจะ skill นี้แหละฮะ น่าจะ skill อิซายุอินี่แหละครับ เพิ่มค่า pen สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มค่า อ่า ค่า critical อีก สามสิบ อ๋อ ขอโทษทีครับ ไม่ใช่ skill นี้ฮะ เป็น skill ตัวนี้ครับ อันนั้นเป็น เป็นของสายเวทครับ นี่ครับ Breaking the Wall ครับ เพิ่มค่า pen สำหรับสายกายภาพครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ crit damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนแรกก็จะเพิ่มแค่ค่า ค่า pen อย่างเดียวนะฮะ ตอนนี้ก็เพิ่ม crit damage ขึ้นมาด้วยครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะฮะ คราวนี้มาดูของสวมใส่กันบ้างนะครับ โดย patch ปัจจุบันนี่นะฮะ ก็จะมีนี่ครับ เป็นอุปกรณ์เงานะฮะ เดี๋ยวค่อยมาดูอุปกรณ์เงาแล้วกันครับ มาดูอันแรกก่อนเลยนะครับ ก็เป็น เป็นอุปกรณ์นี่เลยครับ นี่เลย เป็น Dragon Slayer นะฮะ ก็ off สุดแล้วนะครับ อ่า Physical Damage ไอ เอ็น ซี ครับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฮะ แล้วก็ off ผมได้ตัว off อ่า สี่จุดห้า มาครับ pen สี่จุดห้า ก็เกือบสุดนะฮะ ถ้าสุดนี้ก็ต้อง pen หกครับ สี่จุดห้า ผมก็มองว่าก็โอเคแล้วครับ ห่างกัน หนึ่งจุดห้า ก็ไม่ ไม่มากเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็รีแถวสามผมได้ crit damage มาก็เอาวันนี้เลยฮะ ต่อมาครับจะเป็นอันนี้ฮะ เป็น Soul Case ครับ ก็จะเพิ่ม เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค นี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ เราใช้ตัว เอ ที เค นะฮะ แล้วก็ผมได้ออฟสุดออฟสุดเหมือนกันนะครับ เป็น ดี เอ็ม จี ก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ออฟแมวก็เป็น crit damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ฮะ ก็เกือบสุดเหมือนกันครับ เกือบสุดอ่าสุดนี่ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็รีแถว สาม ได้ ไอ เอ็น ซี เหมือนกันก็ถือว่าโชคดีหน่อยครับ ได้ สามจุดหนึ่ง ผมก็โอเคเลยพอเลยไม่หาเพิ่มแล้วฮะ และนี่ครับเป็นอ่า Imperial Night Cape ครับ ก็ออฟสุดเหมือนกันครับ auto auto attack ครับ สิบสองฮะเอ่อตัวนินจาเนี่ย auto attack เราไม่ได้ดูเยอะนะครับ เราจะดูที่ crit damage ครับ คือบางคนได้ แปดเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์มาก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันฮะ ไม่จำเป็นที่จะต้อง สิบสอง ครับ แต่ถ้าได้ถ้าได้ สิบสอง นี่ก็เพิ่ม damage โจมตีปกติได้มากขึ้นพอสมควรครับ หลักๆเราเอาตัวนี้เราเอาที่ crit damage นะครับออฟแมวผมก็ได้ตัวนี้เลย ได้ ไอ เอ็น ซี สามจุดหก แล้วก็อันนี้อัพขั้น ห้า แล้วนะครับ ก็เป็น Auto Attack บวก สองเปอร์เซ็นต์นะฮะ การ์ดก็เป็น Mastering เหมือนเดิมครับ ขออนุญาตนิดนึงรีไปนิดนึงครับ ผมลืมให้ดูการ์ดครับ การ์ดอันนี้อันนี้ผมอัพขั้น ห้า แล้วการ์ดก็เป็นอลิสดาวนะครับ อันนี้ก็พอยตาต้าดาวฮะ อันนี้ต่อที่รองเท้าครับ รองเท้าใช้ Fair Judgment นะฮะ ก็เพิ่ม เอ ที เค เหมือนกันนะครับ ตัว เอ็ม เอ ที เค เราไม่ได้ดูนะครับ เราดูแค่ เอ ที เค อย่างเดียวนะฮะ จริงๆเราใช้เป็นรองเท้าตัวนี้จะแรงกว่านะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อย สักครู่ น่าจะรีไปแล้ว ผมน่าจะรีไปแล้ว จะเป็นรองเท้าที่เพิ่ม pen หกฮะ ที่ผมไม่มีนะฮะ น่าจะน่าจะไม่มีครับ น่าจะรีไปแล้ว หรือใช้ตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้เพิ่มตรงๆเลยฮะ เพิ่ม ไอ เอ็น ซี เหมือนกัน อันนี้ผมก็มีตัวท็อปเหมือนกัน แต่ไม่ได้ใช้ฮะอันนี้เป็น สามจุดหก ผมไม่ได้ใช้ ผมใช้ตัวนี้ดีกว่าครับ ผมรู้สึกว่าชอบตัวนี้มากกว่าครับ แต่คิดว่าตัวนี้น่าจะไม่ได้แรงมากฮะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกัน การ์ดก็นี่เลยครับ Moonlight Flower ครับ ดาวนะฮะ แล้วก็มาที่ตัวประดับนะครับ เป็น Steel Ambition นะฮะ ก็ออฟสุดแล้วครับ ก็ Physical ไอ เอ็น ซี ก็ สี่จุดห้า นะฮะ ออฟแมวก็ตามนี้เลย อันนี้ออฟแมวผมไม่ได้แรงมากนะครับ เป็นออฟธรรมดาฮะ ก็รีหาได้เท่านี้ก็ใช้เท่านี้ไปก่อนครับ การ์ดก็เป็นวาคิลี่นะครับ ก็เพิ่ม ไอ เอ็น ซี สาม แล้วก็ crit dam อีก แปด นะครับ ตอนนี้ก็คนแย่งกันเยอะมากเลยครับวาคิลี่ก็ขาดตลาดวางทีนึงคนก็ดึง สองสามร้อย นะครับ นี่ผมโชคดีนะฮะ มี สอง ใบใช้งานแล้วก็อีก หนึ่ง ใบฝากสมุดนะครับก็อีกอันนึงก็เป็นเหมือนกันเลยครับออฟสุดเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นแถว สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็แถว ไอ เอ็น ซี ก็เป็น สามจุดห้า การ์ดก็เป็นวาคิลี่เหมือนกันครับ คราวนี้มาที่อาวุธกันบ้างครับ อาวุธผมบวก สิบหก นะครับ ผมมีการ์ดฝากสมุดนะฮะ ที่ทำให้ Defy อาวุธบวกเพิ่มอีกหนึ่งนะฮะ ก็อาวุธผมออฟธรรมดาเลย ยังไม่มีแถว สี่ เลยครับ ยังเป็นออฟ Physical Damage สามจุดสี่ นะครับ แต่อัพขั้น ห้า แล้วนะฮะ ขั้น หนึ่ง ก็เป็น เอ ที เค สามสิบ ขั้น สอง เอ ที เค สามสิบ แล้วก็ Strength หนึ่ง นะครับ ขั้น สาม ก็เหมือนขั้น สาม ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ขั้น สี่ นะฮะ ก็เป็น เอ ที เค สามสิบ แล้วก็ถ้าบวก สิบห้า Auto Attack แล้วก็ Skill Damage บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะฮะ ส่วนขั้น ห้า นะครับ ก็จะบอกว่าอ่าเวลาเราใช้โจมตีปกติก็จะมีโอกาสออกนี่ครับ แถวนี้เลย Cross Slash Level สิบ นะครับ เนี่ยฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ หมวกครับจะเป็น Helmet of Snow O ก็เป็นหมวก หมวกนกฮูกนะครับ ตีธาตุครับ ตีธาตุสี่ธาตุดินน้ำลมไฟนะครับ แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าตีชนะธาตุก็จะแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ออฟก็ตามนี้เลยครับ เป็น crit damage เก้าจุดสี่ นะฮะ การ์ดก็เป็นออเดมบ้าครับ เป็น all stat สองแล้วก็ pen แปด นะครับ หมวกผมรู้สึกว่าหมวกนี้เสถียรที่สุดแล้วนะครับสำหรับลงดันต่างๆ หรือทำกิจกรรมต่างๆ เพราะว่าตีธาตุนินจาก็จะมี buff ธาตุด้วยสีธาตุนะครับ ดินน้ำลมลมไฟนะฮะ อันนี้ถือว่าเสถียรสุดแล้ว หรือบางคนจะใช้เป็นหมวกนี้แทนก็ได้ครับ อันนี้จะเป็นหมวกค้างคาว อันนี้จะเป็นตีธาตุเหมือนกันครับ แต่จะเป็นธาตุธาตุแสงธาตุมืดธาตุผีแล้วก็ธาตุวิญญาณนะฮะ อันนี้ผมก็มีเหมือนกัน แต่นี้บวกแค่สี่นะครับ ก็เป็นออฟ crit damage เก้าจุดหก นะฮะ ปากผมใช้ปากนี้นะครับ เป็นคลิปจังจิงเกิลนะฮะ ก็ all stat สอง pen ห้า แล้วก็ move speed ห้า นะครับ ออฟแมวก็เท่านี้เลย ได้ crit damage เก้าจุดเจ็ด บางคนก็กาชาที่ผ่านมาได้เป็นตัวนี้ ขออนุญาตเปิดนิดนึงนะฮะ อ่า ได้เป็นปากอันนี้ ถามว่าปากนี้แรงกว่าไหมแรงกว่าครับ แต่ผมคิดว่าใช้ปากอันนั้นแทนก็ได้ครับ damage ไม่ได้ห่างอะไรกันมากครับ แล้วก็คิดว่าผมเก็บเหรียญแมว พันสี่ร้อยสี่ แมวไว้สุ่มอย่างอื่นดีกว่านะฮะ น่าจะคุ้มค่ากว่า ไม่ไม่ไปวัดใจดีกว่านะครับ ก็ส่วนหางนะครับ ก็จะเป็นใช้ตาเหมือนเดิม เป็น One Eye กัปตันนะฮะ ก็ผมได้ออฟนี้มาเลย เจาะเกาะสิบ ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะฮะ แต่ถามว่าถ้าเวลาเราล่าบอสกระดานเนี่ย เราต้องใช้ move speed ความไว ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นหลังนี้นะครับ เป็น Star Fox Guard นะฮะ อันนี้ก็จะเพิ่ม Auto Attack แต่ที่สำคัญเนี่ยตัวหลังเนี่ยครับ เราได้ Move Speed ฮะ เราได้ Move Speed ถ้าเลือดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ Move Speed สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ Off In อันนี้ผมไว้ใส่ไนคินะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับนินจานะฮะ ส่วนหางก็เป็นเหมือนเดิมครับ Lock Bunny ครับ ง่ายที่สุดแล้วฮะ Move Speed ห้า แล้วก็ Damage ทุกตัว บอสด้วย มอนปกติด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ก็ออฟเต็มที่เลย สี่จุดศูนย์ นะครับ ผมว่าเพียงพอแล้วนะฮะ ของก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในช่องอุปกรณ์สวมใส่ทั่วไปนะครับ คราวนี้เอ่อเงาครับของเงา โล่เป็นโล่วิงครับ โล่วิงผมว่าเหมาะกับนินจาถือว่าในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าได้ค่าฟรีค่า crit rate แล้วก็ เอ ที เค ที่เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวก สิบห้า นะครับ เดี๋ยวรอเกมอัปเดตที่อุปกรณ์เงาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็จะได้ประมาณค่า pen ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะฮะ แล้วก็เงื่อนไขของโล่วิงนะครับ ก็มันจะต้องใช้ค่าฟรีถึงค่าตามเลขที่มันกำหนดด้วย ซึ่งตัวนินจา เอ เอ เนี่ย ค่าฟรีก็น่าจะพอสมควรอยู่แล้วครับ เพราะเราอัพ เอ จี เต็มนะฮะ ฉะนั้นค่าฟรีก็น่าจะตรงเงื่อนไข ผมก็เลยมองว่าตัวโล่นี้ก็ ถือว่าโอเคครับ ถือว่าโอเค บางคนใช้ตัวมือมารก็ได้เหมือนกันครับ แต่อย่างผมผมมองว่าอันนี้อันนี้ก็ได้ครับ ตอนนี้คือไม่ว่าจะเป็นโลวิงหรือมือมารนะฮะ ถ้ามีบวกสิบห้าก็ดึงมาใช้ก่อนได้เลยครับ damage ไม่น่าจะห่างกันเยอะมาก เพราะตอนนี้คนก็น่าจะแย่งกันเยอะแล้วฮะ ส่วนออฟแมวก็เป็นเอ่อออฟเต็มนี่จะเป็นเพนสามนะครับ อันนี้ก็อัพขั้นห้าเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ได้มีอะไรมาก เกาะก็จะเป็น Chosen Armor ครับ จะเป็นเกาะพึ่งม่วงนะฮะ ก็อ่าเอฟเฟกก็ประมาณนี้เลย ผมไม่ได้เอาอะไรมากมายเยอะ คือหลักๆอ่าเป็นไนคีครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นเอาอุปกรณ์จากไนคีมาใส่ให้นินจาก็ถือว่าได้เหมือนกันฮะ ต่อมาครับ เสื้อกล้ามครับ บวกสิบห้าครับ แล้วก็รองเท้าก็จะเป็นอันนี้เลยฮะ เป็นเท้าอันนี้เลย Saint Mary Coat Shoe นะฮะ บวกสิบห้าเหมือนกัน ออฟแมวยังหาออฟที่เป็นเกี่ยวกับโจมตีไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยๆหาไปนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมีดเพนนะฮะ ผมได้บวกเก้ายังเก็บตังค์ซื้อบวกสิบห้าอยู่นะครับ ถ้าได้บวกสิบห้ามาก็น่าจะโอเคนะฮะ ส่วนอันนี้ครับจะเป็นเกาะกัน stun นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น relic relic ตีธาตุครับ ผมก็อัพขั้นได้ประมาณนี้แหละ แต่ก็คิดว่าน่าจะอัพเรื่อยๆครับ อัพเรื่อยๆ แต่คิดว่าตอนนี้คงเก็บเหรียญไว้ยังไม่อัพดีกว่า เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันจะขึ้นก็น้อยมากนะครับ เพราะว่าเอ่อมันน่าจะเต็มกันหมดแล้วนะครับ มันน่าจะเต็มหมดแล้ว แล้วก็เปอร์เซ็นต์มันน่าจะออกยากด้วยนะฮะ ของหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ ออฟแมวก็จะประมาณนี้นะฮะ คราวนี้ก็อันนี้ผมมีอาหารวิ่งไวอยู่ ยังไม่ได้ buff พระนะฮะ stat ก็จะลงอย่างนี้เลยนะฮะ ก็ strength เต็มนะครับ AGI เต็ม นอกนั้นก็เป็น luck ร้อยยี่สิบสองนะครับ แล้วก็จะเหลือ point สอง ผมก็ลงเป็น DEX ไปแล้วกันนะฮะ skill ก็เหมือนเดิมครับ อัพตามนี้เลย จะเปลี่ยนแค่ว่าเราจะมาอัพตัวนี้เพิ่มครับ Cross Slash เต็มสิบครับ เพื่อเอา passive ของดาบนะฮะ แค่นั้นเลยนะฮะ คราวนี้เดี๋ยวจะพาไปดูที่การ ถ้าสมมติว่าใครที่เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ แล้วก็จะหาวิธีฟาร์มของ map ใหม่เอาเบต้านะครับ ถ้าบางคนอยากจะเล่นนินจามาเลย ไม่ต้องใช้ snipe เลย เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเอานินจาเนี่ยไปฟาร์ม map ใหม่เนี่ย ถ้าสมมติว่าบางคนเวลร้อยยี่สิบกว่านะครับ มันจะฟาร์มได้ไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ขออนุญาตปรับเป็นแบบล็อกหน้าจอก่อนนะครับ เพื่อความง่าย เดี๋ยวเอาตัวพระเดินตามก่อนนิดนึง เอ่อ เวลาล่าบอสหรือลงกิจกรรมอะไรเนี่ย ผมแนะนำนะครับ ควรจะมีตัวพระเดินตามช่วยนะครับ มันจะช่วยได้เยอะนะฮะ
お客様、
ไปที่อัลเบอร์ต้าได้เลยไป Turtle Island นะฮะ
喜んでお手伝いします。
แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถ้าสมมติว่าผู้เล่นกลับมาเล่นใหม่เนี่ย แล้วเล่นนินจาเนี่ย จะเอาตัวนินจาเนี่ยกลับมาฟาร์ม เอามาฟาร์ม map ใหม่ map ที่เป็น map เต่านะครับ เพื่อหาของโดยมอนก็จะประมาณเวลนี่ครับ ร้อยยี่สิบสอง อะไรประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้ก็ ร้อยยี่สิบ นะครับ ว่าถ้าเอานินจาเนี่ยมาฟาร์มเนี่ย นินจาเอมันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาพระถอยออกก่อนนะฮะ เนี่ยพระถอยออกก่อน เอานินจาเออัพมีดอัพดาบนะครับ ขั้นห้าเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง จะมีร่างเงาออกมาขนาดไหนนะครับ อ่ะ ยังไม่ออกนะฮะตอนนี้ ยังไม่ออกนะครับร่างเงาอ้าออกมาแล้วครับสองตัวนี่เห็นไหมครับ มีร่างเงาออกมาช่วยตีนะฮะ เนี่ยครับร่างเงาออกมาช่วยตีนะฮะถามว่ามันสามารถที่จะฟาร์มได้ไหมก็ฟาร์มได้เหมือนกันนะครับ รวดเร็วเหมือนกันนะครับ ฟาร์มได้นะฮะ นี่ก็จะมีตัวนี้ ได้ของด้วยนี่ครับร่างเงาออกมาช่วยตีเห็นไหมครับร่างเงาก็จะวิ่งอยู่อัตโนมัติเลยแต่ก่อนนะฮะร่างเงานี่ถ้าเราจะใช้เนี่ยเราต้องเสียเวลากด skill แล้วก็ติดไล่ด้วยครับซึ่งเป็นอะไรที่เสียเวลามากแต่ปัจจุบันนะครับปรับใหม่แล้วครับเป็น passive นะครับไม่ต้องกดแล้วนะครับออกมาเองเลย และเห็นไหมครับมี damage ลอยขึ้นมาจากด้านบนจากนอกจากการโจมตีปกตินะครับอันนั้นจะเป็น passive Cross Slash นะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับว่าตัว passive Cross Slash เนี่ยมันออกยังไงนะฮะอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่บ้านที่จะมา test หุ่นฟางแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกด buff ก่อนนะครับพระ buff เรียบร้อยนะฮะ เอ่อที่จะมา test ให้ดูนะครับเรื่อง skill Cross Slash นะครับเดี๋ยวตั้งหุ่นฟางก่อนนะครับก็เอาต่ำสุดเลยเผาบัตรขนาดใหญ่นะฮะแล้วก็ ถ้าดิ้นทุกอย่างต่ำสุดเลยนะครับแล้วก็เป็น เอ็ม วี พี ด้วยนะฮะ มี buff อีกรอบนึง เดี๋ยวจะให้ดู damage อันนี้กด Cross Slash ก่อนนะครับกด Cross Slash อยู่ที่ ห้าสิบสองจุดสาม นะครับ ประมาณนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวจะให้โจมตีนะครับให้หลามเลยนะฮะ โอเคดูนะครับนี่ครับ damage ออกมาแล้วเอ่อสองร้อยเจ็ดสิบสาม สองร้อยแปดสิบสี่อันนี้มันเป็น damage จากตัวซามูไรนะฮะตัว passive ซามูไรนะครับ นะฮะ รอ damage Cross Slash ออกหรือยังอ่ะออกแล้วครับห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดนะฮะ ก็จะไม่ได้แรงมากแต่ก็ถือว่าออกบ่อยอยู่พอสมควรนะครับ ออกบ่อยพอสมควรนี่ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ด นะครับอันนี้เป็น Cross Slash นะฮะ จะออกบ่อยอยู่ประมาณนี้นะครับเอ่อถ้าใครเห็นนะครับก็จะมีหนึ่งตัววิญญาณซามูไรก็จะออกบ่อยพอๆกันเลยแล้วก็จะมีตัวเป็นวิญญาณซามูไรสีฟ้าๆนะครับอันนั้นเอฟเฟกต์นั้นจะเป็นเอฟเฟกต์จากตัว flare อาวุธนะครับ flare อาวุธนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ครับ flare อาวุธตัวนี้ฮะ นี่เลยที่ผมกำลังสวมใส่อยู่นี่นะฮะ นี่นะครับตัว flare อาวุธตัวนี้นะฮะทำให้เกิดวิญญาณซามูไรนะครับแล้วเมื่อกี้นี่พอปล่อยโจมตีนะครับก็จะเห็นนะฮะ มีออกร่างเงาอัตโนมัติด้วยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับร่างเงาวิ่งไปแล้ว เดี๋ยวร่างเงาวิ่งมาอยู่ขวามือของจอนี่มาตีหุ่นไม้อยู่แถวๆนี้นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ passive ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะว่า นินจา เอ ถ้าลองเอาไปล่ามินิบอสใน map ใหม่มันจะได้ประมาณไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูกัน ขออนุญาตเอาตัวพระเดินตามก่อนนะครับตั้งค่านิดนึง ตัวมินิ แบบใหม่ขออนุญาตเปิดก่อนนะฮะว่ายังอยู่หรือเปล่าเอ่ยตัวจระเข้อ๋อยังอยู่นะฮะ อ่าน่าจะ map นี้แหละเนาะ น่าจะ map ขออนุญาตเปิด skill อันนี้นิดนึงนะฮะ ทำให้เราเจอตัวมินินะครับ ตัว map อ่านี่เจอเลย เจอพอดีนะครับเราจะตีมันไม่เข้านะฮะถ้าเราต้องโจมตีตัวไข่มันก่อนนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับโจมตีไข่มันนะฮะ ต้องตีไข่มันด้วยนะครับอันนี้ร่างเงาน่าจะไปตีไข่มันละ อ่ะได้แล้วนะครับเรียบร้อยครับ ก็ถือว่าโจมตีดีพอสมควรเลยเอ่อใช้ตัวถ้าเราหาไข่ไม่เจอนะครับ ให้เรากดธาตุก่อนนะครับแล้วนี่ใช้ skill นี้เลย skill วางพื้นที่เป็นธาตุนะครับ เนี่ยครับวางธาตุไปเลยตัวธาตุมันก็จะโจมตีไข่ที่อยู่รอบๆให้เองนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับนินจา เอ เอ ล่า ล่าตัวมินินะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวไปดูนินจาเอล่าบอสเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อ่ามาที่ตัวแรกเลยนะครับมาที่ตัวบอสแมวนะครับบอสลิลิกนะครับเดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่าล่าบอสลิลิกว่าจะเป็นไงอ่ะเจอพอดีนะครับก็เรียบร้อยครับเปิดก่อนเลยครับก็ตีไปตามปกติครับเดี๋ยวรอตัวมีผีเสื้อเกิดขึ้นมาก็ไปเก็บผีเสื้อครับ อ่ะก็เก็บอันแรกครับพระวิ่งมาถึงพอดีนะฮะอย่าลืมพระชนแก้วนะครับบอสเป็นธาตุมืดนะครับ ก็เก็บไปแล้วหนึ่งผีเสื้อนะครับ damage ก็ยังเบาอยู่นะครับก็ต้องทำใจนิดนึงนะฮะนินจาเอ damage ก็จะประมาณนี้ฮะแล้วยิ่งก็เป็นตัวบอสร่างกระดานด้วยก็ได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับในระดับหนึ่งนะฮะสำหรับนินจา เอ เอ นะครับก็เก็บผีเสื้อตัวที่สองไปแล้วนะครับอ่าผีเสื้อตัวที่สามเกิดแล้วฮะปกติผีเสื้อจะเกิดสามอันนะฮะแต่ไม่รู้หายไปไหนหมดนะครับ ก็ได้มาแล้วครับ skill แทงจริงๆ skill แทงนะฮะอย่างที่เคยผมพูดเคยพูดไว้นะครับว่าจะต้องเดินถอยออกไประยะห่างที่สุดนะครับระหว่างตัวละครเรากับตัวบอสนะครับเราจะได้ damage ที่แรงเพิ่มมากขึ้นนะครับ เมื่อกี้เก็บอ่ะมีคนมาแล้วเจ้าที่มาแล้วครับก็รีบตีไปก่อนเลยได้ไหมอ่ะได้ครับอ่ะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะครับว่าตัวต่อไปเป็นยังไงนะฮะ คราวนี้เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับก็ไปที่ตัวอ่าเป็นตัวอะไรเอ่ยอ่าเป็นออกนะครับอันนี้เราไม่ได้ไปตัวบอสลิลิกนะครับก็น่าจะหมดแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เราใช้เวลานานพอสมควรนะครับสำหรับนินจา เอ เอ นะฮะ ก็ ถ้าเป็นไซตามะหรืออาชีพ meta นะครับก็น่าจะใช้เวลาน้อยกว่านี้นะครับแต่ด้วยความเป็นนินจานะฮะก็ใช้ระยะระยะเวลาก็พอสมควรนะครับเยอะเหมือนกันเจอแล้วก็ฟันไปนะฮะ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูอันนี้บอสทั่วไปก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูตีบอสอ่าบอสเวฟอโพดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูบอสเวฟอโพกันเลยนะครับ อ่ามาที่ wave อโพนะครับ ตัว wave อโพผมจะไม่ได้ไปตัวบอสลิลิกนะครับ เพราะว่านินจาสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับ สู้ไซตามะไม่ได้อยู่แล้วครับ มาตัวธรรมดาดีกว่าครับ มาออกนี่แหละฮะง่ายที่สุดแล้วครับ แล้วก็ขยะราคาก็กำลังดีด้วยครับ อ่าเจอพอดีครับ ก็ปล่อยให้มันลำไปเลยครับ อัตโนมัติครับ แป๊บเดียวครับตายครับแต่ตัวธรรมดาไม่ไม่ยากเกินนะฮะ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ว่าบอส wave อโพผมลืมเปิดเสียงนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวฟังเสียงพากย์ผมไปอย่างเดียวแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวตัวต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะจบจาก Orc Orc Lord อ่า Orc Lord ไปเป็น Orc War นะครับ เดี๋ยวจะไปดู Orc Warrior กันนะฮะว่าเป็นยังไงมั่งนะครับ อ่าไม่ทันแล้วครับ Orc Warrior ตายไปแล้วครับมาเดี๋ยวมาที่โอเดมบ้าแทนนะครับ ก็อย่าลืมกด buff rebuff ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปล่อยลำเลยฮะ เดี๋ยวรอวัวกระโดดทีนึงก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเล่นระยะนะฮะ อ่าวัวโดดไปแล้วนะครับ นี่ก็เล่นระยะแล้วฮะ ก็จะใช้เวลานานพอสมควรนิดนึงนะครับ แล้วก็ระวังวัว stun ไว้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นอาชีพอื่นนี้ก็น่าจะเร็วกว่านี้แหละฮะ แต่ก็เป็นนินจาครับ ได้เท่านี้ก็ดีแล้วครับ นี่ก็ปล่อยลำไปเรื่อยๆครับ ปล่อยลำไปเรื่อยๆ นี้วัวก็ใกล้ตายแล้วฮะ ระยะนี้ถ้ามีคนมาแจมก็เราก็น่าจะเป็น เอ็ม วี พี นะครับ เพราะว่าเราตีมาเลือดบอสเกินครึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้บอสกลับมาถึกแล้วนะฮะ ใกล้แล้วครับ อีกนิดนึง อีกนิดนึงนะฮะ ก็จะเสียเวลานิดนึงนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ skill tank ก็เล่นระยะให้มันไกลที่สุดนะครับ มันก็จะได้ damage ที่รุนแรงนะครับ นี่ก็ได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปเลยนะครับสำหรับอโพนะครับ มาต่อที่อาร์คแองนะครับ อ่า เจอพอดีครับ เดี๋ยวจะปล่อยลำเลยนะฮะ อย่าลืมนะครับ กด buff ก่อนนะครับ ใช้ธาตุอะไรก็ได้นะครับ จริงๆต้องใช้ธาตุมืดนะครับ แต่นินจาเราไม่มีธาตุมืดครับนี้เรากดไฟก็ได้ครับ ปล่อยลำอัตโนมัติเลยนะฮะ ก็ damage ก็ไหลพอลงดีอยู่นะครับ อันนี้ก็ระวังวงไว้ด้วยนะครับ โดนวงแล้วนะครับ ก็อย่าลืม rebuff นิดนึงนะฮะ เราโดนลบ buff แล้ว buff ใหม่นะฮะ สังเกตนะครับร่างเงาที่ออกมาแบบอัตโนมัตินะครับ ไม่ได้มาตี เอ็ม วี พี ช่วยเราเลยนะฮะ <laughs> ไปตีไหนก็ไม่รู้นะครับ ฉะนั้นร่างเงาก็ไม่สามารถที่จะหวังพึ่ง damage ได้นะครับ นี่ออกมาแล้วครับร่างเงาครับ damage ร่างเงาไม่มีเลยนะครับ เบาหวิวเลยครับ damage มาจากร่างร่างต้นล้วนๆนะครับ เอามีคนมาครับ ต่อยเข้าไปทีนึงใคร เอ็ม วี พี ครับอ๋อยังเป็นเรานะฮะ ก็ถือว่ายังรอดไปนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะครับ อ่าตัวต่อไปนะครับมาที่ตัวน้ำแข็งนะครับ ก็อย่าลืมกดลมนะครับ แล้วก็ปล่อยลำเลยฮะ ปล่อยลำไปเลย เหมือนเดิมครับ เน้นระยะครับ เอาถอยมาระยะไกลนะครับ ก็ โอ้ลูด damage ไวอยู่พอสมควรนะครับ โอเคสองลูดหายนะฮะยังเป็นตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปเลย โอเคครับ มาตัวสุดท้ายครับบอสเวสแลนด์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ พระชนแก้วโอลาด้วยนะครับ ก็ปล่อยลูดตามปกตินะครับ เน้นระยะเหมือนเดิมครับ อันนี้ลืมนะฮะ ลืมลืมคุมระยะนะครับอ้าว wave มาแล้วอึ๊บ ปล่อยลูด buff หายครับ อย่าลืมนะครับ rebuff ด้วยนะครับ rebuff เสร็จอย่าลืมพระชนแก้วนะครับ จะตายแล้วอ้าวเร็ว ใกล้แล้วโอเค เรียบร้อยครับ ก็ wave อโพก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ ไม่สามารถที่จะไปลุยตัวบอสบอสอ่า relic ได้นะครับ ก็เล่นบอสธรรมดาก็พอแล้วนะฮะ ต่อมาเรื่อง rune นะครับ เดี๋ยวมาดู rune กันนะฮะว่า rune มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมก็ เอ่อเหมือนเดิมครับ ก็อันแรกก็จะเป็นตัว Shadow Leap นะครับ rune กระโดดนะครับ ผมก็มี สาม แถวเลยนะฮะ แถวที่ สี่ แถวแถวสามนะครับ ก็จะเป็นป้องกันการโจมตีจาก damage ระยะไกลนะครับ ก็หา สอง แถวก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้อง สาม แถวนะฮะ แต่ถ้าเอาสุดทางก็ สาม แถวไปเลยครับ อ๋อ rune ตัวนี้นะฮะ จะเป็น rune เกี่ยวกับอ่าเวลาที่เราจะตายนะครับ จะเกิดเป็นร่างเงาขึ้นมานะครับ ก็ถ้ามีแถวสามนะครับ จริงๆ เวลาเราจะตายเนี่ย ถ้าเราติดอมตะเนี่ย ถ้าเรามีแถวสามเนี่ย มันก็ไอตัวอมตะที่เป็นหุ่นไม้นะครับ ก็จะกลายเป็นร่างเงาแทนนะฮะ แต่ถ้าไม่มีแถวสามก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่แค่จะไม่มีร่างเงาเกิดขึ้นมาครับ แล้วก็นี่ครับ rune สำคัญเลยของ Ninja เอ นะครับ rune skill Shadow Heart นะครับ เพิ่มความแรงนะครับของ skill Shadow Heart นะครับ จำเป็นต้องมีแถวสามไหมไม่จำเป็นนะครับ เน้นแถวสองเยอะๆนะครับ เพิ่ม damage เข้าไว้นะฮะ ต่อไปนี้เป็น rune rune ร่างเงานะครับ ต้องมีแถวสามนะครับ เพื่อเพิ่มความเท่นะฮะให้ร่างเงามี สอง ตัวนะครับ แล้วก็อันนี้ rune นี้สำคัญเหมือนกันฮะเป็น rune ตัววิญญาณซามูไรที่ออกมาช่วยตีนะครับ ที่เห็น damage แรงๆนะครับ อันนั้นนะครับ ตัวเป็นตัววิญญาณซามูไรนะครับ rune นี้ rune นี้ต้องมีแถวสามนะครับ เพื่อว่าตัววิญญาณซามูไรตีติดคีได้นะครับ ถ้าไม่มีแถวสามไม่แรงนะครับ ต้องมีแถวสามแล้วก็เน้นแถวหนึ่งเยอะๆเพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์การออกนะครับ จริงๆ damage damage ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ เน้นตัวเปอร์เซ็นต์ออกให้ออกบ่อยๆ น่าจะ work กว่านะฮะ ก็อันนี้เป็น rune Cross Slash นะครับ เพิ่ม damage Cross Slash นะครับ ถามว่าถ้าไม่มี rune นี้เป็นไรไหมไม่เป็นไรครับ ตัว damage Cross Slash ไม่ได้แรงอะไรมากมายครับ เราเปลี่ยนเป็น rune อื่นได้เหมือนกันนะฮะสำหรับเรื่อง rune ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าสุดท้ายนะครับสำหรับ Ninja เอ ณปัจจุบันนะครับยังน่าเล่นอยู่ไหมตอบเลยนะครับยังน่าเล่นอยู่นะฮะยังน่าเล่นยังเป็นอาชีพที่ล่าบอสสนุกเหมือนกันนะครับ ลงดันก็สนุกนะครับ ลงได้ทุกดันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Guild War Guild War ก็เปลี่ยนจากนินจา เอ ปรับเป็นนินจาสายเวทก็ได้นะครับถึงจะเป็นนินจา support นะครับคอยแจกสถานะแจก ซี ซี ก็ยังเล่นได้เหมือนกันนะฮะไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นนินจา เอ ครับส่วนนินจา เอ ลงกิจกรรมหก หกวีหก ยังคุ้มอยู่ไหม ผมมองว่าตรงนี้ยังไม่ได้คุ้มมากนะครับ แต่ถ้าลงเป็นกิจกรรมลง Nightmare ลง Oracle หรือลงกิจกรรม dungeon ต่างๆนะครับธนาทอสอะไรก็ยังเป็นตัวที่มี damage รุนแรงพอสมควรอยู่นะครับ ก็หลังจากนี้ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งข้อความไว้ได้เลยนะครับ ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ก็ใครสงสัยเกี่ยวกับนินจา เอ สามารถสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ